ความสัมพันธ์ของระยะ วีบี ต่อการขึ้นรูปของคอนกรีตบล็อก จัดทำโดย นายไกรธวัช นิ่มคำ นางสาวจารุวรรณ ทัศนะ นางสาวณัชชานันท์ สะภูมิมี นายวรราช เจริญชาติ นางสาว Rungnapha Chaihan นางสาวสาลี เมฆขำ สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา อาจารย์ที่ปรึกษา ผศ.จิรัตน์ บรรจงศิริ
ความสำคัญของการขึ้นรูปอิฐบล็อก อิฐบล็อกเป็นที่นิยมอย่างมากในการนำมาใช้ในงานก่อสร้าง ลักษณะเด่นของอิฐบล็อก คือ มีรูตรงกลาง สามารถถ่ายเทอากาศได้ดี ไม่เกิดความร้อน และมีราคาที่ถูก หากเปรียบเทียบกับอิฐชนิดอื่นๆ อิฐบล็อกมีความสำคัญต่องานก่อสร้าง เพราะอิฐบล็อกมีขนาดที่ใหญ่ ทำให้การก่อสร้างมีความสะดวกรวดเร็ว สามารถจบงานได้ไว เช่น งานก่อผนังอาคารทั่วไป หรืองานก่อรั้วเป็นต้น ดังนั้นคณะผู้จัดทำเล็งเห็นความสำคัญของอิฐบล็อก จึงทำการศึกษาและพัฒนาอัตราส่วนผสมที่เหมาะสมในการขึ้นรูปคอนกรีตบล็อก วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อที่จะทราบถึงคุณสมบัติต่างๆ ของซีเมนต์มอร์ตาร์ที่จะนำมาขึ้นรูปคอนกรีตบล็อก มาตรฐาน มอก.ห้าแปด สองห้าสามสาม สอง เพื่อศึกษาวิธีการวัดความสามารถเทได้ของคอนกรีตที่มีความข้นเหลวต่ำ ด้วยการทดสอบ วี บี มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ สาม เพื่อศึกษาและทดลองระยะเวลา วี บี Time เทียบกับค่ายุบตัว เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งสี่สาม สี่ เพื่อศึกษาอัตราส่วนผสมของซีเมนต์มอร์ตาร์ต่อหินฝุ่น อัตราส่วน หนึ่งต่อสี่ ที่หนึ่งร้อยสาม หนึ่งต่อสี่ ที่หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งต่อแปด ที่หนึ่งร้อยสามสิบ ขอบเขตโครงงาน หนึ่ง ทำการทดสอบอัตราการไหลแผ่ มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สองสามศูนย์ สอง ทำการศึกษาหาค่ายุบตัว มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งสี่สาม สาม ทำการทดสอบเวลา วี บี Time Test มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่ ทำการตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างค่ายุบตัวและ วี บี Time Test เพื่อหาส่วนผสมที่เหมาะสมสำหรับการขึ้นรูปที่ใช้ได้ และนำข้อมูลที่ได้มาคัดเลือกอัตราส่วนผสมที่เหมาะสมเพื่อที่จะนำไปขึ้นรูปคอนกรีตบล็อก ห้า ขึ้นรูปคอนกรีตบล็อกและทดสอบเพื่อศึกษาว่าคอนกรีตบล็อกที่ขึ้นรูปนั้นมีความสามารถรับแรงได้ โดยช่วงอายุของคอนกรีตที่จะใช้ทดสอบหากำลังรับต้านทานแรงอัด อายุ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน และ ยี่สิบแปด วัน บทที่สอง ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง อิฐบล็อกมาตรฐาน มอก ห้าแปด ขีด สองห้าสามสาม คือคอนกรีตบล็อกกลวงไม่รับน้ำหนัก ลักษณะทั่วไปตามที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกำหนดนั้น มีความคล้ายคลึงกับลักษณะของคอนกรีตบล็อกกลวงรับน้ำหนัก คือต้องปราศจากรอยแตกร้าว หรือมีร่องรอยชำรุดที่จะเป็นอุปสรรคต่อการก่อ เป็นเหตุให้สิ่งก่อสร้างเกิดการเสียหาย ไม่แข็งแรง และต้องมีผิวสัมผัสหยาบ พอที่จะสามารถยึดจับปูนก่อ ฉาบ และปูนแต่งได้ดี ซึ่งสามารถมีรอยบิ่นได้เล็กน้อย แต่ต้องเป็นรอยที่มีความยาวไม่เกิน ยี่สิบห้า มิลลิเมตร
กำลังต้านทานแรงอัดเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคอนกรีต งานคอนกรีตทั่วไปนิยมทำการทดสอบหากำลังต้านทานแรงอัดเป็นหลัก เพื่อนำไปใช้ในการควบคุมคุณภาพของงาน จากกราฟแสดงผลความสามารถรับแรงที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับระยะในการบ่ม ยิ่งระยะในการบ่มนาน ความสามารถในการรับแรงก็จะมากขึ้น โดยการรับแรงที่สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัน การทดสอบไหลของมอร์ตาร์ ผสมคอนกรีตให้มีความข้นเหลวสม่ำเสมอกันทุกครั้ง คอนกรีตที่แข็งตัวแล้วจะมีเนื้อแน่นและมีกำลังแข็งแรง เป็นคุณสมบัติที่ต้องการอย่างหนึ่งของคอนกรีตสด สามารถไหลเข้าแบบหล่อได้ดี ทำให้แน่นตัวได้ง่าย สิ่งเหล่านี้เป็นคุณสมบัติของคอนกรีตสด การทดสอบค่ายุบตัวของคอนกรีต เพื่อทดสอบหาค่าความข้นเหลวของคอนกรีตในสภาพเหลว โดยวิธีการทดสอบค่ายุบตัว เพื่อตรวจสอบความสามารถเทได้ของคอนกรีต รูปแรกเป็นการทดสอบสลัมที่เป็นศูนย์ ส่วนรูปที่สองเป็นการทดสอบหาค่ายุบตัว วิธีการวัดความสามารถเทได้ของคอนกรีตที่มีความข้นเหลวต่ำ ด้วยการทดสอบ วี บี Test การทดสอบเวลา วี บี วิธีการทดสอบคล้ายกับ รีโมนิ่ง โดยเอาขอบในที่กั้นออก และใช้เครื่องเขย่าคอนกรีตเข้าช่วยแทนการปล่อยตกอิสระ
บทที่สาม วิธีการดำเนินการศึกษา หลักการทำงานโดยสังเขป หนึ่ง ทดสอบหาค่าอัตราส่วนผสมที่เหมาะสมจากการทดสอบอัตราการไหลแผ่ สอง ทำการทดสอบกำลังต้านทานแรงอัด สาม ทำการทดสอบหาค่าอัตราส่วนมอร์ต้าต่อหินฝุ่น สี่ ทดสอบค่าการยุบตัวของคอนกรีต ห้า ทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างสลัมกับ วี บี Time เพื่อนำข้อมูลไปขึ้นรูปคอนกรีตบล็อก หก ทำการทดสอบขึ้นรูปคอนกรีตบล็อก เจ็ด สรุปข้อมูลและนำเสนอ ขั้นตอนการทดสอบหาค่าอัตราการไหลแผ่ หนึ่ง ทำการเตรียม flow table และวาง flow mold ไว้ตรงกลางชุดทดสอบ สอง ใช้อัตราส่วนผสมซีเมนต์ต่อทราย หนึ่งต่อสองจุดเจ็ดห้า สาม ควบคุมอัตราการไหลที่เหมาะสมให้อยู่ในช่วง โฟลว์ ร้อยสาม โฟลว์ ร้อยสิบ และ โฟลว์ ร้อยสามสิบ สี่ วัดค่าอัตราการไหลแผ่และจดบันทึกผล เตรียมตัวอย่างและทดสอบซีเมนต์มอร์ตาร์ นำซีเมนต์มอร์ตาร์ที่ผสมแล้ว มาอัดใส่ในแบบหล่อมอร์ตาร์ขนาด ห้าคูณห้าคูณห้า เซน
ขั้นตอนต่อมานะครับ การทดสอบหาค่ายุบตัว อันดับแรกเมื่อเราได้ flow ทั้งหมดแล้วให้นำมาทาหินให้เกิด slump เป็นศูนย์นะครับ ขั้นตอนการทดสอบหาค่าการยุบตัว slump test นะครับ ใส่คอนกรีตที่ทดสอบลงในแบบประมาณหนึ่งส่วนสามของปริมาตรของแบบ แล้วใช้เหล็กกระทุ้งให้ทั่วผิวของคอนกรีตจำนวน ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ทั้งหมด สาม รอบ หลังจากนั้นให้ปาดผิวของแบบจนคอนกรีตเรียบ จับหูแล้วยกแบบขึ้นตามแนวดิ่ง แล้ววัดระยะยุบตัวของคอนกรีตเทียบกับระยะความสูงของแบบนะครับ ต่อมาขั้นตอนการหล่อคอนกรีตนะครับ ให้ใส่คอนกรีตลงไปในแบบประมาณหนึ่งส่วนสามของปริมาตรของแบบ แล้วใช้เหล็กกระทุ้งให้ทั่วผิวของคอนกรีตจำนวน ยี่สิบห้า ครั้งทั้งหมด สาม รอบนะครับ ปาดผิวให้เรียบเสมอแบบ หลังจากนั้นให้พักคอนกรีตไว้ในแบบเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วจึงแกะแบบ จากนั้นจึงทำการบ่มครับ ต่อมาขั้นตอนการทดสอบหาระยะ วี บี หรือ วี บี Time Test นะครับ วางกรวยสำหรับหาค่ายุบตัวที่กลางชุดเขย่าคอนกรีตใส่ แล้วดึงกรวยขึ้นนะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนแผ่นพลาสติกวางลงบนคอนกรีต เริ่มทำการเขย่าจนกว่าผิวของแผ่นแก้วสัมผัสกับคอนกรีตทั่วแผ่นนะครับ หลังจากนั้นให้จับเวลาตั้งแต่เริ่มเขย่าจนเสร็จเป็นวินาทีและบันทึกผลครับ
เตรียมตัวอย่างและทดสอบคอนกรีตบล็อกนะคะ หนึ่งนะคะ เริ่มที่อัตราส่วนผสม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อสี่ และ หนึ่งต่อแปด ค่ะ สองนะคะ น้ำจะปรับลดตามค่าอัตราการไหลแผ่ที่ โฟลว์ ร้อยสาม โฟลว์ ร้อยสิบ และ โฟลว์ ร้อยสามสิบ ค่ะ สามค่ะ ผสมคอนกรีตตามอัตราส่วนและอัดคอนกรีตลงในแบบหล่อให้แน่นค่ะ ตัวอย่างอิฐบล็อกคอนกรีตหลังทำการแกะแบบนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ นำอิฐมาทำการบ่มเป็นระยะเวลานะคะ เจ็ดวัน สิบสี่วัน และ ยี่สิบแปด วันค่ะ ห้าค่ะ ทดสอบกำลังรับแรงอัดโดยการนำตัวอย่างมาหาค่าแรงอัดด้วยเครื่องมือทดสอบกำลังรับแรงอัดและจดบันทึกผลค่ะ บทที่สี่ ผลการศึกษา ผลการทดสอบอัตราการไหลแผ่ของซีเมนต์มอร์ตาร์ ค่ะจากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่ายิ่งปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ อัตราการไหลแผ่ก็ยิ่งมากขึ้นนะคะ ค่ะ โดยคณะผู้จัดทำนะคะ ได้ทำทั้งหมด สาม อัตราการไหลแผ่นะคะ ได้แก่ โฟร์ร้อยสาม โฟร์ร้อยสิบ และ โฟร์ร้อยสามสิบ นะคะ ค่ะ โดยอัตราส่วนผสมนะคะ จะใช้ซีเมนต์นะคะที่ หนึ่งพัน กรัม เท่ากันทั้งหมด สาม อัตราส่วนนะคะ ทรายนะคะจะใช้ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ทุกอัตราส่วนค่ะ แต่ปริมาณน้ำเปลี่ยนไปนะคะ โดยที่ โฟร์ร้อยสาม นะคะ จะใช้น้ำที่ หกร้อย มิลลิลิตรค่ะ โฟร์ร้อยสิบ นะคะ จะใช้น้ำที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร และ โฟร์ร้อยสามสิบ นะคะ จะใช้น้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ โดยมี โฟร์ร้อยสิบ นะคะ เป็นตัวกลางมาตรฐานนะคะ ค่ะ จากกราฟความสัมพันธ์ของการทดลองกำลังรับแรงอัดของมอร์ตาร์นะคะ จากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่า การรับน้ำหนักไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวที่รับกำลังแรงอัดได้ดีที่สุดนะคะ เป็นตัวมาตรฐานนะคะ ก็คือตัว โฟร์ร้อยสิบ ค่ะ ค่ะ ตารางความสัมพันธ์การล้มตัวของสลัมที่เป็นศูนย์นะคะ ค่ะ จากการทดสอบนะคะ โฟร์ทั้งสามตัวนะคะ สามารถตั้งสลัมเป็นศูนย์ได้ค่ะ โดยที่ใช้ซีเมนต์ หนึ่งกิโลนะคะ ทราย สองจุดเจ็ดห้า กิโลนะคะ หิน ตัว โฟร์ร้อยสิบ และตัว หนึ่งร้อยสาม นะคะ จะใช้ที่ สี่ กิโลนะคะ แต่ว่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยค่ะ จะมีการปรับหินเพิ่มให้เป็นที่ แปด กิโลนะคะ ค่ะ โดยที่ปริมาณน้ำนะคะ จะใช้ตามโฟลว์ของแต่ละตัวเลยนะคะ ค่ะ จากกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าการล้มตัวนะคะ ต่างกันเลยค่ะ ถึงแม้สลัมจะเป็นศูนย์นะคะ แต่ความข้นเหลวของคอนกรีตนะคะ จะต่างกัน ค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่าตัว หนึ่งร้อยสาม เนี่ยค่ะ จะล้มตัวได้ช้าที่สุด อยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ ส่วนตัว โฟร์ร้อยสิบ ค่ะ จะอยู่ในช่วง ยี่สิบสอง วินาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ จะอยู่ในช่วงเวลา เจ็ด วินาทีนะคะ ค่ะนะคะ จากกราฟนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า ยิ่งมีความข้นเหลวมากเท่าไหร่คะ การล้มตัวก็คือล้มไวตามนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นกราฟความสัมพันธ์การทดลองกำลังรับแรงอัดคอนกรีตคิ้วนะคะ ค่ะ จากกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าการรับน้ำหนักนะคะ มีการรับแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ซึ่งนะคะตัว โฟร์ร้อยสิบ นะคะ สามารถรับกำลังแรงอัดได้มากที่สุดนะคะ ซึ่ง โฟร์ร้อยสิบ นะคะ เป็นตัวมาตรฐานค่ะ ค่ะต่อมานะคะ เป็นกราฟความสัมพันธ์การทดลองกำลังรับแรงอัดคอนกรีตบล็อกนะคะ จากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่า ตัว โฟร์ ร้อยสิบ ค่ะ ก็ยังเป็นตัวที่สามารถรับกำลังแรงอัดได้ดีที่สุดนะคะ
ครับผมในส่วนของบทที่ห้านะครับผมเป็นในส่วนของสรุปผลการทดลองนะครับผม จากการทดสอบพบว่าอัตราการไหลแผ่หรือ flow data ที่ ร้อยสาม ร้อยสิบ ร้อยสามสิบ นะครับผมทั้งทั้งสามระยะนี้นะครับผมสามารถนำมาขึ้นรูปมอร์ตาร์ได้ครับ จากการทดสอบอัตรากำลังรับแรงอัดของซีเมนต์มอร์ตาร์นะครับพบว่าอัตราการไหลแผ่ที่สามารถรับแรงได้สูงสุดนั้นคืออัตราการไหลแผ่ที่ ร้อยสิบ ครับ และจากการทดสอบ slump test นะครับผมพบว่าอัตราการไหลแผ่ที่ ร้อยสาม และ ร้อยสิบ นะครับผมมีค่า slump ที่เป็นศูนย์ด้วยอัตราส่วนผสมที่ หนึ่งต่อสี่ นะครับผมเป็นซีเมนต์มอร์ตาร์ต่อหิน แต่พบว่าหากต้องการ slump ศูนย์ที่ในอัตราการไหลแผ่ที่ ร้อยสามสิบ เนี่ยครับผมต้องเพิ่มปริมาณของหินจากเดิมร้อยจากเดิมเนี่ยครับเป็น หนึ่งต่อสี่ เป็น หนึ่งต่อแปด นะครับเพื่อให้ได้ slump ที่เป็นศูนย์ครับ และจากการทดสอบ วี บี Time จะสังเกตได้ว่าช่วงอัตราการไหลแผ่ที่ ร้อยสาม ร้อยสิบ มีช่วงเวลาล้มตัวของ slump ที่ใกล้เคียงกันนะครับผมแต่พบว่าอัตราการไหลแผ่ที่ ร้อยสามสิบ นั้นนะครับผมมีเวลาในการล้มตัวของ slump ที่เร็วกว่า สอง อัตราการไหลแผ่ข้างต้นที่เราได้กล่าวมานะครับผมอย่างชัดเจน ซึ่งสรุปได้ว่าแม้ว่า slump จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเหมือนกันแต่ระยะเวลาในการล้มตัวของ slump ทั้ง สาม ตัวนะครับผมแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ สุดท้ายนะครับผมจากการทดสอบ slump และ วี บี Time นะครับผมอัตราการไหลแผ่ที่ ร้อยสาม นะครับผมมีช่วงเวลาในการล้มตัวช้าที่สุดนะครับผมและยังเป็นตัวที่สามารถขึ้นรูปได้ดีที่สุดอีกด้วยนะครับผมจึงทางเราเนี่ยจึงสรุปได้ว่าระยะเวลาในการล้มตัวของ วี บี Time Test นะครับผมมีผลต่อการขึ้นรูปคอนกรีตบล็อกนะครับผมโดยที่ยิ่งเวลาล้มตัวมากเท่าไหร่นะครับผมยิ่งสามารถขึ้นรูปได้ดีและง่ายขึ้นมากเท่านั้นนะครับผมจากการทดลองครับ
ข้อเสนอแนะนะครับ หาอัตราการไหลแผ่ในการขึ้นรูปโดยไม่จำเป็นต้องใช้อัตราการไหลแผ่ที่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เราจะใช้อัตราแผ่ที่เท่าใดก็ได้นะครับ เพื่อมาทาหินให้เกิดสลัมเป็นศูนย์ เพราะเมื่อเกิดสลัมศูนย์ก็จะสามารถขึ้นรูปได้เสมอครับ